จากเหตุการณ์สะพานจีนถล่มไม่ใช่แค่ข่าวธรรมดา แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยที่ทำให้อินเดียต้องกังวลหนัก เพราะมันสะท้อนถึงปัญหาที่ใหญ่กว่านั้น ทิเบตคือต้นกำเนิดของแม่น้ำพรหมปุตรซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงคนอินเดียตะวันออกเฉียงเหนือ แต่ตอนนี้จีนกำลังสร้างเขื่อนมากกว่า หกสิบ แห่งบนนั้น รวมถึงเมกะโปรเจกต์เขื่อนยักษ์ที่จะควบคุมต้นน้ำพรหมปุตรและที่น่ากลัวคือ พื้นที่ตรงนั้นเต็มไปด้วยรอยเลื่อนแผ่นดินไหว แต่ปัญหาที่อินเดียกลัวคือ ถ้าเขื่อนพวกนี้พังลงมาล่ะ ถ้าเขื่อนยักษ์เกิดรอยร้าว หรือพังทลายลงมาเหมือนสะพานล่าสุด มันคือหายนะ น้ำท่วมฉับพลันจะกวาดล้างเมืองและหมู่บ้านในอินเดียและบังกลาเทศ ซึ่งในอดีตก็เคยมีเขื่อนจีนเสียหายหนักจากแผ่นดินไหวมาแล้ว และนี่คือเหตุผลที่สะพานถล่มครั้งนี้มันน่ากลัว เพราะถ้าสะพานที่เพิ่งสร้างยังพังได้ แล้วเขื่อนยักษ์ที่อันตรายกว่าร้อยเท่า จะมั่นคงจริงเหรอ เหตุสะพานถล่มครั้งนี้จึงเป็นเหมือนสัญญาณเตือน ให้อินเดียและโลกเห็นว่าเขื่อนจีนบนหลังคาโลกอาจเป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่สุดในอนาคตก็เป็นได้